หุยอันนี้น่าเล่นอ่ะ ดูดิ แอนนาเบล Horror แต่ว่าเรตติ้งน้อยนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เอง จะลองดูหน่อยจะเป็นอะไรไปแอนนาเบลเลยนะเว้ย แล้วดูหน้ามันดิ หน้ามัน สยอง ดูดิ หน้านี้ก็สยอง บอกว่าล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการพบเจอแอนนาเบลอีกแล้วนะ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ครั้งล่าสุดที่เราได้เจอเนี่ย มันกำลังตรงมาที่บ้านเรา เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวดีๆด้วยล่ะ ค่ำคืนของฉันมันจะต้องแย่มากๆแน่ๆเลย ถ้าแอนนาเบลมาบ้านฉันเนี่ย อย่างน้อยฉันก็ไม่มีตุ๊กตาที่บ้านฉันแหละ แต่ว่าตัวตัวเดียวที่มีมันก็ โอ้โหสไลด์มาด้วย ตัวเดียวที่มีมันก็เป็นตัวที่บอสฉันให้มา DDEEDSHOP ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ผล candy เมล็ดต่างๆ รับ gift game pass เติม Robux แท้ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย อีนี่มันเป็นแอนนาเบลชัดๆเลย <laughs> คือยังไง แล้วเราต้องทำยังไงกับมันเนี่ย คือเราต้องปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ อืม คืออะไร แล้วโห เกมนี้ เราจะต้องตั้ง shift lock ใหม่ไหม ในในนี้ <laughs> มันมีจริงๆด้วยเนี่ย อ๋อ มันเป็นตุ๊กตา แต่มันไม่ใช่แอนนาเบลใช่ไหมตัวนี้ <laughs> โอ้ยแต่มันน่ากลัวจังเลย ตุ๊กตาอะไรอะ หน้าตามันก็คือแอนนาเบลชัดๆเลยนะ แต่ว่าใช่หรือเปล่า โอเคครับ Tell the worker to clock out ก็คือบอกว่า เอ้ย มันหมดเวลาแล้ว ให้ออกจากบ้านได้แล้ว อย่างนั้นปะ ใช่ปะ ไหนดูซิ สวัสดีครับ เอ่อ มานี่ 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 เฮ้ยสวัสดี หลับในเวลางานอีกแล้วเหรอเพื่อน เวลาของนายเนี่ยมันหมดแล้ว เออฉันไม่ได้หลับนะ อย่าบอกหัวหน้าล่ะจะต้องดูแลตุ๊กตาพวกนี้ เอ้ยใจเย็นนะ ไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ นายอย่าทำให้ฉันกลัวสิ ก็มันกลางคืนนี่นะ ใครจะไปรู้ล่ะ น่าจะมีตัวอะไรโผล่มาก็ได้ เฮ้ย จะไปก็ไปนะเพื่อน เดี๋ยวฉันจะต้องเริ่มงานแล้ว โอ้โห อ๋อ เหมือนกับว่าที่ที่เราอยู่เนี่ย มันเป็น เอ่อ มันเป็น ร้านอาหารที่นี่ลื่นได้ไหมลื่นได้ไหมไม่ได้ มันเป็นร้านอาหารที่แบบว่าอาจจะดูแบบธีมสยองขวัญนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เพื่อนเราไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มงานแอนนาเบลแล้ว โอเค นานด้วยนะ การตอกบัตรเข้าทำงาน เอาละครับ สิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้าง Don't touch ก็คือเราต้องดูแลไม่ให้แอนนาเบลออกมาเหรอ อย่างนั้นเหรอ โอ้แล้วดูรูปสิ น่ากลัว เออทำงานในร้านแอนนาเบล เราก็น่าจะต้องแบบว่าเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะอะไรอย่างนี้ก่อนป่ะนะไหน ไล่เก็บไปทีละโต๊ะแบบชิวๆ ก็ยังดีนะครับ อุ๊ย เราต้องปิดประตูก่อนนะ มีใครเปิด มีใครเปิดเข้าไปในร้านทำยังไง เรานี่ต้อง อุ๊ย มีไฟฉายด้วย มันสามารถซื้อได้ไหม หรือว่าเป็นไฟฉายที่เป็น Robux นั่นว่าแล้ว <laughs> โอเค Robux ก็ Robux งั้นไป กลับเข้ามาข้างใน อ หายไปไวอะแอนนาเบล ถ้าเธอได้ยินฉันมันมีมันมีครูที่ทำให้ชีวิตฉันมันยากอยู่แล้วเอ่อสวัสดีครับผมเอ่อซื้อคุกกี้ได้เปล่า เออได้อยู่แล้วครับผม เอาเป็นแบบไหนดีครับอยากไม่เอา แบบไหนดีครับเออเอาแบบธรรมดาอันนึงครับผมเดี๋ยวดูมือพี่เขาสิ <laughs> นางรำชัดๆเอ่อสี่เหรียญสี่สิบเก้าเซนต์ครับผมเออแพงจังเลยนะแค่คุกกี้อันเดียวไม่ใช่หรือไงเอ่อลดให้ฉันหน่อยได้เปล่า จะไปลดได้ยังไงล่ะครับเออไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> ดูมือสิ โอ้ยแย่มากเลยฉันจะรีวิวร้านนายให้แย่ๆเลยนะแล้วก็ไม่มีทิปให้ด้วย แล้วคุกกี้ฉันอยู่ไหนโอเคครับได้ครับเอ่อเอาเงินไปก่อนใช่ไหมเฮ้ยแอนนาเบลกลับมาแล้ว โอเคอย่าดื้อสิลูก หยิบหยิบก่อนเอ๊ะทำไมหยิบไม่ได้อ๋อหยิบแล้วก็เอาเงินใส่เหรอ ติ้งนองเฮ้ยทำไมไม่ได้อะ อ๋อเงินอยู่นี่ แล้วก็ ใส่เข้าไปโอเคหยิบคุกกี้ให้เขานะครับอันเดียว frozen cookie อ๋อเราต้องเอาไปอบก่อนนะครับ อ่า แอนนาเบลดีๆนะลูก แอนนาเบลอย่าดื้อนะลูก โอเค สุกแล้วแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อหรอ ใส่กล่อง ฮะ ฮะ ฮะยังไง คุยกับลูกค้าก่อนโอเคอ๋อได้แล้วนะครับอันนี้คือได้แล้วเออขอบใจนะไอ้ขี้แพ้เอ้ยเอ้ยทำไมพูดจาไม่ดีเลยครับ <laughs> ดู ไอ้เดพิวดูดีทำไมเขาถึงเอามือแบบนั้นเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่น่ากลัวน่าจะไม่ใช่แอนนาเบลเลยครับแอนนาเบลก็ดู น่ารักดีนะนั่นหายไปอีกแล้ว ใครมองฉันผ่านกระจก เฮ้ย แอนนาเบลเหรอ ทำไมแกใช้เวลานานจังเลย ฉันคือคนที่ถามคำถามนะเงียบๆอะไรอะ นี่คือ เรามีเพื่อนเป็นแอนนาเบลเหรอ แล้วเธอเคาะกระจกทำไมล่ะแอนนาเบล ฉันอยากได้คุกกี้ฟรี เออ เราไม่เราไม่ให้คุกกี้ฟรีกันหรอกนะออกไป อีแอนนาเบล นี่เธอกำลัง เอ่อทำผิดพลาดร้ายแรงอย่างยิ่งเลยนะ เออจะไปดีๆไหมไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจนะ อย่าทำแบบนั้น อย่าบอกใครเกี่ยวกับฉัน อืมทำไมล่ะ อีแอนนาเบลหน้าตามันน่ากลัวจริงมันกลัวตำรวจแอนนาเบลกลัวตำรวจ เคบ้าเลยวะ โอเค โอเค ฝนตกเหรอเออไม่ใช่ ลูกค้ามานะครับ ลูกค้าใหม่มาเชิญครับ เข้ามาเลยครับ เอาเอา ลูกค้ากูไม่รอดแล้วบ้างนี่ โอเค เอาอ่าแอนนาเบลมาแล้วสวัสดีครับ เอาอะไรดีครับ โอ้ชื่อแคเรนรู้เลยว่าต้องเป็นมนุษย์ป้าอย่างแน่นอนสวัสดีครับ ฉันเอาคุกกี้ red velvet อันเดียว เร็วๆอ๋อไม่ได้หรอกครับ ถ้าพูดจาไม่ดีแบบนี้ให้ไม่ได้จริงๆครับ เอออย่าให้ฉันเรียกหัวหน้าแกหรือเปล่า เออขอโทษทีครับ เอ่อสี่เหรียญสี่สิบเก้าเซนต์ครับ คุณป้า เอาเงินมาก่อน อีกแล้วนะครับ เราเจอลูกค้าแย่ๆอีกแล้ว จริงๆแล้วเราให้แอนนาเบลช่วยดีไหมแอนนาเบลเอาไปเชือดสิ อีเจเนี่ย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมอบคุกกี้ให้ก่อนนะครับ คุณป้า เรียกคุณป้าด้วย โอเคครับ คุณลูกค้า เสร็จแล้วครับบล็อกคุกกี้ อ๋อ นี่ใส่กล่อง จึ๊บ แล้วก็นี่ครับ เออผู้จัดการแกจะต้องได้ยินเรื่องนี้อย่างแน่นอน คือจะฟ้องผู้จัดการอย่างนั้นเหรอ ฉันมั่นใจเลยว่าเขาเนี่ย จะ จะอะไร จะ จะได้ยินอย่างแน่นอนน่ะเหรอ โอเค ได้ ปิดประตู ไม่ปิดประตูด้วยนะ อีเจ จึ๊บ เอาเลยครับ ไปอีกแล้ว แอนนาเบลไปอีกแล้ว คือหายไป เออเธอหายไปไหนอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห โอ้โห แมง แมงสาบเต็มเลย อิ้ว อะไรเนี่ย แมงสาบเต็มร้านเลย ทำยังไงดีครับ ปกติต้องทำยังไง เราจะต้องกำจัดพวกมันโดยด่วน โดยเร็ว โดยทันที โอ้แอนนาเบลไม่ช่วยเลย เออเราต้องเอาสเปรย์ไปใช่ไหมนี่สเปรย์อยู่นี่ โอ้โห แล้วสเปรย์วาง <laughs> สเปรย์กำจัดแมลงก็คือวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ด้วยนะ นี่แน่ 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 มีตั้งเจ็ดตัวนะครับ แมงสาบเจ็ดตัวนี่ถือว่าเยอะมากนะเพื่อนๆ นี่ หกตัวสุดท้าย เจ็ดเรียบร้อยครับ โอ้โห สบายมากแอนนาเบลกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ช่วยกันก็ไม่ช่วย ยังจะมาไอ้นี่อีก ยังจะมาปล่อยแมงสาบอีก เฮ้ย ลูกค้าใหม่มาแล้ว สวัสดีครับ เปิดประตูให้ เอ้ย ลูกค้าเว้ย เออ คุยกับ Hungry Annabelle หน่อย Annabelle ที่หิว สวัสดี เอ่อ ฉันขอ chocolate chip cookie สามอันได้ไหม เออเออ ก็ได้อยู่แล้วแหละ เอ่อ ทั้งหมด ยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ ทำให้มันเร็วๆหน่อย ฉันจะต้องไป ฉันมีงานที่ต้องไป โอเค ได้ เออโอเคครับ จ่ายตังค์สิ จ่ายตังค์มา โอเค ซึบ เขาจะเอาอะไรนะ คุกกี้ใช่ chocolate chip cookie ใช่ปะก็คืออันนี้ เอสามอันเลยเหรอ มันจะแทงเราก่อนไหมเนี่ย สั่งตั้งสามอัน ซึบ ซึบ อ่ะเอาไปได้อันแรก นี่อันหนึ่ง อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ Get a chocolate chip cookie อ๋อ นี่ไงอันที่สองโอเคครับ ซูซาซูซาซูซา อันที่สอง มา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 นะครับ คนดี อันที่สาม มา จึ๊บ มันจะกินเราก่อนไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มองมุมนี้ดี มุมนี้มองได้ เราจะได้รู้ว่ามันมันยังมันยังอยู่ตรงนั้นโอเคเดี๋ยวใส่กล่องให้นะ ใจเย็นนะแอนนาเบล เออลูกค้าเป็นแอนนาเบล เฮ้ย นี่ <laughs> บอกว่าเตาเตาเรามันติดไฟอีแอนนาเบลเวน ออกลบยังไงวะเนี่ยเราจะ ทำความสะอาดยังไง เออไม่ใช่ไปถึงดับไฟยังไงอะ ทำยังไงต้องไป อ๋อ นี่ไง อันนี้ใช่เปล่า เดี๋ยวเรายืนรอตรงนี้นะครับ มันน่าจะให้เราอ๋อนี่ จึ๊บ โอ้โห นานซะด้วย ดับ
The fire has been extinguished, fire suppression system deactivated.
เออ คืออะไรอะ เอาเป็นว่าจบแล้วนะ มีลูกค้ามาอีกเหรอ สวัสดีครับ แล้วลูกค้า <laughs> เออเราอาจจะต้องทำตรงนี้ใหม่นะครับ มันเป็นพื้นตรงนี้มันอาจจะลื่นนะ สวัสดีครับคุณลูกค้าทำอะไรดีครับ Asian woman อ่าหญิงสาวชาวเอเชีย เออ เร็วๆหน่อย ฉันต้องการ chocolate chip cookie เออได้ครับ ได้ครับ อืมสี่เหรียญสี่สิบเก้าเซนต์อ้าวทำไมเป็นห้าเหรียญเก้าเก้าแล้วล่ะ แต่ว่าเราคิดเงินแพงกับชาว Asian อย่างนั้นเหรอ เออจริงนะ ราคามันไม่เท่ากัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเป็นคนเอเชียมา เราจะคิดราคาแพงกว่าปกติ เสร็จแล้วครับ ช็อกโกแลตไม่ใช่ช็อกโกแลต เอ่อ chocolate chip อุ่นๆ อ่า เฮ้ย stay safe นะคะ ปลอดภัยนะคะ ที่อยู่ตอนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เข้าใจไหมอืม ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ฉันเห็นใครก็ไม่รู้อยู่แถวๆนี้ อยู่ข้างนอกเนี่ยเออเหรอครับ เหมือนผมจะรู้นะครับว่าเขาเป็นใคร เขาแอนนาเบลครับ โอเค ก็ขอให้มีวันที่ดีนะครับ อ้าว ยังอยู่นี่คะแอนนาเบลค่ะ ปิดประตูให้ อย่าระวังลื่นนะครับระวังลื่น <laughs> ร้านเรานี่ก็สงบดีเหมือนกันนะเออ หวังว่าหัวหน้าของเราเนี่ยจะขึ้นเงินให้เราหน่อยนะแบบว่ามัน ทำงานหนักจริงๆเลย มีลูกค้ามาอีกหรือเปล่าเนี่ย แอนนาเบลยังอยู่ดีนะครับ แอนนาเบลไม่ได้จะไปไหนเอาสวัสดีลูกค้าระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับอ้าวว่ะ <laughs> เออไม่มีอะไรครับผมเออผมลื่นนิดหน่อยครับเดี๋ยว สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาอะไรดีครับสั่งอะไรดีครับ เออผม รถเกือบชนนะครับ เออผมเกือบจะชนตุ๊กตา ตัวอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้นะครับ เธอยืนอยู่ข้างนอกกลางถนนเลยนะครับเอ้ยเอ้ยหายไปอีกแล้ว เออขอโทษที่ได้ยินแบบนี้นะครับแบบว่าเสียใจด้วยนะครับที่ได้ยินแบบนี้เออ คุณไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเขาเป็นใครเออยังไงก็ช่างมันเถอะครับผมขอ red velvet cookie อันหนึ่งด้วยครับโอเคครับผมได้ได้ได้เออสี่เหรียญสี่สิบเก้าเซนต์ครับ จ่ายเงินมาเลยครับจ่ายเงินมาเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ หลังร้านไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ผม คุกกี้ช็อกโกแลตเอ้ยไม่ใช่ red velvet นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมอุ่นให้ก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ โอเคครับอ๋อยังยังเดี๋ยวผมใส่กล่องให้นะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ เออไม่เป็นไรครับผมสบายมากครับ ระวังเลือดนะครับ <laughs> โอเค แอนนาเบลมันหายไปอีกแล้ววะ มันเจาะแจ๊ะเนาะไอ้ผีบ้าเนี่ย แต่เราไปดูไหมว่า เขาจะโผล่มายังไงอ้าว พื้นเปียกเหรอโอ้โห เราใช้ อุปกรณ์อย่างไม้ถูพื้นนะครับในการ ทำความสะอาดร้านโอเคแล้วเปียกขนาดนั้นไอ้ผู้ชายคนนั้นมัน มันทำอะไรกับร้านเราเนี่ย โอเคครบสี่ครบห้า เก็บแล้วเรากลับมารอที่นี่เหมือนเดิมซึบ หรือว่าอ้ามาแล้วเหรอแอนนาเบล อ๋อคุณตำรวจมาแล้วคุณตำรวจระวังเลื่อนนะครับ คุณตำรวจระวัง <laughs> อะไร วันนี้ ฉันไม่ได้ลื่น <laughs> สวัสดีครับคุณตำรวจ เอ่อ ผมได้รับรายการมาว่ามีกิจกรรมผิดปกติอยู่แถวๆนี้นะครับมีอะไรเกิดขึ้นแถวนี้หรือเปล่าคืนนี้ ไม่มีนะครับ เหมือนว่าจะได้รายงานมาว่ามี เด็กผู้หญิง ที่เป็นตุ๊กตายืนอยู่แถวๆนี้นะครับหายไปอีกแล้วเออฉันเสียใจกับเรื่องนี้มากเลยนะแต่ว่าฉันก็เดี๋ยวจะไปสำรวจดูหน่อยแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่อย่างนี้ตอนที่ฉันอยู่นี่ฉันอยากได้คุกกี้สักอันหนึ่งจะได้ไหมเอา chocolate chip cookie อ่ะได้อยู่แล้วครับเออขอบใจมากเลย เนี่ยขอให้ปลอดภัยกันนะคืนนี้ครับผมดักแดกทำไมเนี่ย ทำดักแดกทำไมเนี่ย ไปดีกว่า ลื่นนะเขินนะตะเกียจริงๆแล้วคุณตำรวจลื่นเขินไปครับไปได้แล้วครับไป เออก็จะออกได้ ทุกอย่างมันก็ดูปลอดภัยนี่นาไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะเหมือนกับว่าคุกกี้จะหมดแล้วเหรอใช่ไหมเราจะต้องไปที่ห้องด้านหลังแล้วก็ไปเอ้ย ทำอะไรอ่ะ ว้ายแล้วยังไง แอนนาเบลตกใจหมด เป็นบ้าอะไรเนี่ย เออฉัน ฉันขอ chocolate chip cookie สักพันอันได้ <laughs> เอาไปทำบ้าเลยพันอัน เออฉันคิดว่า มันจะสี่พันสองร้อยเก้าสิบเหรียญน่ะเออประมาณนั้นน่ะ ฉันจะเอาไปให้ คนไม่มีบ้านอยู่นะเด็กเด็ก homeless น่ะ เออก็เธอก็ต้องจ่ายสี่พันกว่าอยู่ดีแหละ ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเอา โอเค Evil Annabelle ฟังนะออกไปจากตรงนี้ตอนนี้ เธอจะต้องเสียใจที่ทำแบบนี้ เออไปทีเถอะ <laughs> ไหนเธอต้องหยิบอะไรไปครับคุกกี้เหรออ่าลูกค้ามาพอดีเลยลื่นหรือเปล่าครับเมื่อกี้สวัสดีครับคุณผู้หญิงเออสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง ฉันอยากจะรายงานปัญหานิดนึงนะคะเออที่นี่ไม่ใช่สถานีตำรวจนะครับเออได้ครับแต่ว่ามันคืออะไรล่ะครับปัญหาของคุณผู้หญิงเนี่ย ก็ห้องน้ำของคุณมันเออมันมันสกปรกนิดหน่อยนะคะเมื่อไหร่คุณจะทำความสะอาดมาล่ะคะเออผมขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไป ทำความสะอาดมันเดี๋ยวนี้แหละครับยังไงฝากตุ๊กตาผมด้วยนะครับฝากดูตุ๊กตาผมด้วยนะครับ โอเคเราไปเอา plunger ก่อนนะครับ plunger ก็คือไม้ดูดซ่วมว่าแต่ มันอยู่ไหนอะไม้ดูดซ่วมอะอยู่ข้างหลังเหรอ เดินออกข้างหน้าได้เออเดินเดินออกข้างหลังได้โอเคว่าแต่ที่นี่มีห้องน้ำด้วยเหรอ ทำไมผมไม่เคยเห็นว่าที่นี่มีห้องน้ำเลยอะครากครกคราก ครกครากครกครากครกคราก ครกครากครกครากครกครากโหทำความสะอาดเร็วมากครกครากครกครากครกครากดึบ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  ไอ้เวน มาทำบ้าอะไรตรงนี้เนี่ยแอนนาเบลฉันก็จะขี้ยังไงล่ะคะไม่เห็นหรือไง อทำไมฉันตกใจหมดเลยเวนเออเธอจะทำให้ลูกค้าคนอื่นตกใจด้วยนะออกไป อีเวน เออตกใจหมดเลยแอนนาเบลนรก เออ เออ เธอจะต้องเอาอุปกรณ์ ทำความสะอาดวางไว้ก่อน วางไว้ไหนอะเอา รถชนอีกแล้วแอนนาเบลก่อเรื่องอีกแล้วสินะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย วุ่นวายเหลือเกิน นั่นแอนนาเบล หลายทีแล้วนะแล้วเธอจะทำยังไงเนี่ยเธอจะรับผิดชอบยังไง <laughs> เออวันนี้แหละเธอจะได้เรียนรู้ เออ บทเรียนที่แสนสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือไม่ใช่เงินอย่างนั้นหรอกนะ มันคือไฟหรือว่าคุกกี้ฮะมันจะมันจะกินเราหรือเปล่า Run into cafe อ้าย โอ้ แค่นี้เหรอ เดี๋ยวต้องโทรหาตำรวจแล้วแหละ เออไอ้แอนนาเบลมันเป็นบ้าไปแล้วโทรหายังไงวะไหนโทรศัพท์วะเนี่ย ไอ้โทรศัพท์อันนี้ <laughs> ไม้ไม้ดูดซ่วมเรายังอยู่อยู่เลย เอ่อ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งกริงกริง เสียงรับโทรศัพท์เก้าหนึ่งหนึ่งมีเรื่องด่วนอะไรครับแอนนาเบลครับแอนนาเบลจากต๊อกต๊อกนิว เขาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เออกำลังจะฆ่าผมช่วยด้วย เอ่ออย่าหลอกตำรวจอีกนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะอะไม่ผมไม่ได้หลอกมันเรื่องจริง แอนนาเบลแอนนาเบลมันหลุดออกมาได้เออแล้วตอนนี้มันก็มัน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 เหมือนแอนนาเบลจริงๆมากๆเลยครับโอเคถ้างั้นไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยว the the ฮะ The night shift really burn you อ๋อก็คือแบบว่า กะดึกมันทำให้เราเนี่ยเป็นบ้าขนาดนี้เลยเหรอเออ ยังไงก็อย่าไปอยู่ใกล้ ไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นนะอ้าวหมายถึงว่าเราเราเราบอกว่าไฟดับนะครับ <laughs> คือคือเราพูดว่าไฟดับกับตำรวจก่อนที่ไฟจะดับอย่างนั้นเหรอโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้ไฟอีกแล้วเหรอคือแอนนาเบลมันไม่น่ากลัวเลยสักนิดนะแอนนาเบลคืออะไรครับลูก คืออะไรครับคนดี เราต้องไปซ่อมไฟที่อยู่ด้านหลังใช่ไหม ต้องออกจากทางด้านหลังร้านนะครับ ปิดประตูก่อน ปึ๊บแอนนาเบลจะไม่หลอกกันใช่ไหมลูก ซ่อมไฟเลยครับ เรียบร้อย ฉันไม่เห็นเธอแต่ฉันรู้สึกว่าเธอเนี่ยอยู่ใกล้ฉันมากๆเลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างบนหัว ถ้าอยู่ใกล้มันต้องใกล้แค่ไหน เออ ฉันควรที่จะอยู่ในคาเฟ่นี่แหละ หรือว่าไปซ่อนในห้องน้ำ อยู่ในห้องน้ำหรือว่าอยู่ในคาเฟ่ดีล่ะ เออ อยู่ในห้องน้ำดีกว่า ในคาเฟ่มันอันตราย นี่แอบเลย เข้าไปห้องไหนดีครับ ห้องสุดท้าย ที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่อันตรายที่สุดอยู่ดี โอเคครับ เหลืออีกสิบสามวิเท่านั้น <laughs> ผมจะรอดหรือเปล่า เออ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน อยู่ในคาเฟ่มันไม่ปลอดภัยหรอกมันน่ากลัว แอนนาเบลเจอคุณ พอตำรวจมาถึงหลังจากที่เราโดนจับได้ ตำรวจก็ไม่เจอเราซะแล้ว การค้นหาก็เกิดขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่เจอกับหลักฐานอะไรเลย เออ สรุปก็คือเรา เราโดนแอนนาเบลลักพาตัวไปเลยครับ คือตอนแรกหรือว่าเราจะได้เป็นเพื่อนกันกับแอนนาเบลซะอีก เฮ้ย ที่ไหนได้ แอนนาเบลก็ไม่ใช่เป็นเพื่อนเรา แล้วก็ รอจะกินเราอยู่ตลอดเวลา แต่มันโผล่มาบ่อยมากเลยนะ เกมนี้มันควรจะมี story ที่มันเข้มข้นกว่านี้ไหม จริงๆแล้ว มันมีแอนนาเบลที่ดีและแอนนาเบลที่ไม่ดีหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมเออแต่ว่าเราก็ได้แบบ bad ending ไปนะครับ สำหรับ good ending เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรมากนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวไปเล่น map อื่นแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย